สวัสดีครับครับสุริโยวันทา นับมือโกไปนา
โยบันทายูทูบเบอร์
เงินสิใส่ก็แห้งหลายรถกับเขาพี่น้องได้ลากได้จูงแล้วรถกับเขา
โอ้ยอันนี้
แหม รถทัวร์ผมจะได้ลากได้จูงแนวนี้เด้อ บ่แล้วลื่นติ มื่นติล่ะ มันลื่น แม่
จับหัวตาหัว
รถกับเขาที่มาเช็ดกับเขาอยู่หลังเวทีล่ะพี่น้องครับ
ไปเดี๋ยวนี้เนี่ย
รถ หมู่
การใช้
รถเสียบ่โจครับลื่นครับพี่น้อง
โอ้
มันยาก
ไม่งอนเลย
เดี๋ยวรอลุ้นรถบัส
แล้วก็
ถ้าแม่นบ่ขึ้นกับอีพ่อใหญ่หลอดนี่แล้วสุก โอ้ยเฮ้อว่าซั่น บ่ได้ไปแล้ว
บ่ได้ไปก็บ่ไปแล้ว
เออเขาผิดมองแล้วถนนถนนเป็นแปลนทั้งหลังบัดบ่พาเขาผมมาเข้าหม้องนี้
น่าจะกินมาจอดดีๆ
คาดบ่ถึง
น่าจะกินมาจอดที่มันพอดี
ครับ คาดบ่ถึงครับ เข็มขัดสั้นคาดบ่ถึงครับ
เข็มขัดสัตว์
โอ้
ที่ยังเข็มขัดสัตว์รอดบ่
อืม
ป๋าโก้
ครับ
เป็นจังไงรถเฮา
นี่แล้วนี่แล้วจะสิได้หรือบ่ได้นี่แล้วจังว่าอันที่ล่ะ
มือจ้า
อืม ทั้งหลังมันแห้งอยู่แล้วเฮาเฮาเขาบ่ให้เฮาเข้าทั้งหลังกันทั้งหลังเขาได้ตั้งแต่มื้อวานนี่ก็จบแล้ว ผมเห็นหมอเอกเขามานี่เขาก็ไปโบกรัดไว้ให้อยู่เขาให้ให้เขาย่างเขาขับเขามานี่ก็ได้ครับมันเขาเขาแม่
เป็นจังไง
รอบางไหนก็สิรถแม่ลำไยแล้วเคลื่อนก้อนหมู่แม่ขวางหมู่อยู่ <laughs> รถแม่ขวางหมู่อยู่รถแม่แล้วที่เคลื่อนล่องมาเบิ่งก้อนหมู่ แต่แต่รถน้อยมันเลื่อนรถใหญ่เฮาบ่น่าเลื่อนหรอกครับ
เป็นยังว่าบ่รู้ล่ะ
แม่น รถเฮาบ่มีคำว่าเลื่อนหรอกมีแต่จม
ไอ้รถคันนี้มันถึงว่าไรดอกนี่นะ
<laughs> ครับมันเลื่อน
ไอ้น้อยน่ะ
ไถน้อยขึ้นบ่ได้แล้ว เมื่อนั้นของผมไถน้อยก็ยังบ่ขึ้นเนาะเดี๋ยวไปเอาไถใหญ่มา
ไอ้ง่ายเลยเพราะว่า
ดึงได้แต่รถ
ถ้าถึงทิ้งเมื่อไรเขาก็ต้องทิ้งดอกเอารถให้เจ้าภาพเอารถมาถึงสถานเดียว
นี่แล้ว
เขาต้องไปดู
นี่แหละผมว่าสิข้ามเข้ามาหาคอนกรีตนี่ขึ้นมาถนนนี่มันสิออกได้บ่นี่มันสิขึ้นได้บ่นี่
โอ้ยถอยหลังมาติ
เดินหน้าแล้วของผมมันเดินหน้าแล้ว
โอ้ยแม่เดี๋ยวเจ้าได้ได้หน่อยใช่อยู่ได้ล่ะ
แม่น
เจ้ามันน้อยเดียวก็ติดแล้ว
แต่ว่ามันต้องสิออกทางนี้บ่ต้องให้รถพัดลมเขาเคลื่อนให้ ต้องเบิ่งสถานการณ์อีกครับเดี๋ยวให้มันฝนเซาบางๆจังนี้ก่อน ให้พร้อมๆลูกๆพร้อมสิเดินทาง
โทรโทรเข้าเบอร์แม่เบอร์โอ้
เอาพี่น้องเดี๋ยวอัปเดตสถานการณ์ให้เบิ่งอีกครับพี่น้องครับ
ที่
โอ้ ฮอดแยกศรีสะเกษแล้วพี่น้อง สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบ้านทา
นี่เจอละ
นับมือโก้ไปหนาเงินสีใส่ก็แห้งหลายพี่น้องครับ รับทราบจากทีมงานว่าน้ำมันหมดอีกแล้วพี่น้องครับ น่าจะเขาปั๊มเชี่ยวแล้วมั้ง เดี๋ยว
นี่เราตีไปเดี๋ยวโอ้เลยแล้วล่ะ
เดี๋ยวเราก็ไป ปั๊มเชี่ยวดีกว่า
เอาคือแล้วละมั้งนี่
ฟอร์ดซื่อๆเนี่ยมึงห้อยห้อยแยกน้ำมันเนี่ย
ก็
เออ
อ๋อมันแก่เป็นอะไรเนี่ย
ไรน้ำมันนะแต่มันอาจจะตัดนะมันอาจจะฟอร์ดก็ได้มั้ง
อืม เอาเชื่อ
เอาเชี่ยวนี่นะครับ
เรามอเตอร์ไซค์ด้วย
เติมเสือใส่ถัง เติมเสือใส่ถัง อีก สี่สิบกิโลฮอดปาดงานพี่น้องครับเจอปัญหา <laughs> รถเข็นคันบักย้อยครับ กำลังปักเสาไฟฟ้าอยู่ครับพี่น้องครับ ต้องรอให้เขาปักแล้ว ตอนนี้ แล้วหรือยังนี่
เนี่ย
ฮะ คือจังพากันถมแล้ว
เนี่ย ล้มแล้วมันก็บ่หันเข็นตรง
ต้องถมก่อนมั้ง ย่านล่ม ย่านล่ม เสาล่องสูงครับพี่น้องครับเฮ็ดเสรีซ่อมถนนตลอดครับทั้งซ่อมถนนทั้งเสาไฟทั้ง ปักไม้ทั้งซ่อมถนนครับ ยังบ่ยังบ่ยังบ่ว่างอยู่ ต้องว่างจากตัวนี้ก่อนต้องย่อนก่อน ย่านลม โอ้ สิบสองนาทีเลยเนี่ยอ้าวโอเคครับพี่น้องครับไปได้แล้วครับ พี่น้องครับเดินทางมาถึงราศีสไลครับไปแล้ วธนดลธนดล ครับไปสิฮอดบ้านงานแล้วพี่น้องครับ เหลือระยะทางอีกประมาณสองโลสามโลนี่แหละพี่น้องครับ ครับสนามน่าจะเป็นสายมือแต่ว่า สายละรถจอดสายลูกพี่สายมือบ่เอาเขาลงนี่เด้
ว้ายเจ้าก็เบิ่งสายไฟแน่พุ่นลงกับธนดลพุ่น เบิ่งสายไฟ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือ อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวขวา
เจ้าก็เบิ่งสายไฟ บ่พอรถเลยแล้ว เดินไปเจอบ่ได้เจ้า โอ้ยเป็นตา ว่าเป็นเป็นตามีหม้องอาบน้ำอาบน้ำโอ้วัด
เขาวัดนั่นเด้
เขตวัด เขตวัดอยู่
นี่นี่ก็เขตวัดคือกันบ่
นั่นเด้แนวเขา
<laughs> เนี่ยเผา เอาก็เนี่ยบ่เห็นนี่นี่ ถือแล้ววะนี่
อืม
สูงพะโล <laughs> พี่น้องสูงสูง เนี่ยบ่เห็นถนน แม่จวดจวดจวดไม่ ว่ามันข้างที่เต๋อใครเนี่ยแต่เป็นขี้ดิน
เลี้ยวซ้ายแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
แมนพวกเจ้าละสิริ
ตรงไปก่อนไปหาทำเลดีๆเบิ่งสิเป็นแต่สิลงสิบิด
สิริจ๋าสิริมาถึงแล้วขอบคุณสิรินะ
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวขวา
ว่าไงลูก ตกลงแล้วแม่นบ่
ตกลงแนวใด
มาจำไว้เท่าใด
คุณมาถึงแล้ว
ถึงมาต้องลัดไปไสมาไสแน่ลูก แล้วก็ออกไปเลยแม่นบ่ เออเออเอาก็เอาตัวเฮ็ดจั่งใดเนาะห้าหมื่นสองเนาะมาจำมาแล้วสองพันเหลือห้าหมื่น โอเคโอเคลูก เออโปรแกรมมันบ่ได้ไปไสเออ แม่นแม่น อืมอืม มาเลยแม่นบ่ อืม โอเค ยโสร้อยเอ็ดสี่เจ็ดบ่ได้บ่ เออเออตอนนี้แม่กำลังสิเข้าที่เดี๋ยวไปเบิ่งถ่ายเขากันแป๊บหนึ่ง เปิดประตูพ่อใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเบิ่งก่อนคือไหนครับเดี๋ยวไหนมาอย่างไร ขอข้างเอกอยู่ว่าจังไดแนวใดพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งก่อนนะครับ
เข้าข้างเองก่อน